อันนี้คือผลส้มโอ มันจะมีส่วนที่เป็นสีเขียวอยู่กับส่วนที่เป็นสีขาวอยู่ ถ้าเป็นขาวเลื่อๆเนียนๆแบบนี้ยาวๆแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของไรขาวเขาทำลาย บางคนอาจจะคิดว่าพวกเพลี้ยไฟไรขาวเนี่ยมันต้องสภาพอากาศที่ห่างฝนนิดนึงแล้งนิดนึงแล้วจะระบาดคำตอบคือสำหรับเพลี้ยไฟนะใช่ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าฝนหยุดตกสัก3วัน5วันเนี่ยเพลี้ยไฟก็ลุยแล้วนะครับไม่ต้องห่างเป็น10วัน15วันเหมือนสมัยก่อนละแต่ถ้าเป็นกลุ่มไรขาว เป็นพวกไรสนิมส้มเนี่ยความชื้นอย่างเงี้ยเขาชอบเลยฝนตกชุกๆอย่างเงี้ยเขาชอบเลยนี่คือลักษณะอาการของไรขาวคนบางคนเขาบอกว่าถ้าเป็นไรขาวซึ่งก็เป็นอย่างนั้นแหละจริงๆแหละคือเราสามารถเอาเล็บขูดเนี่ยขูดส่วนที่เป็นสีขาวตรงนี้ออกได้ อันนี้คือลักษณะของไรขาวสมมุติถ้าเราดูลักษณะคราบขาวๆตรงนี้ไม่ออกไม่เป็นจริงๆก็ใช้วิธีการขูดแบบนี้เอาเล็บขูดมันจะหลุดเนี่ยมันจะหลุดออก คราบขาวนี่มันจะหลุดออก ทีนี้เวลาไรขาวมันทำลายเต็มผลขนาดนี้ ต่อให้ลูกใหญ่กว่านี้ลูกไซส์ประมาณสัก2โลก็แล้วแต่แต่น้ำหนักมันจะไม่ถึงน้ำหนักมันจะได้แค่เกือบเกือบโล อันนี้ลูกที่2เหมือนกันเลยขาวแต่ตอนแรกๆที่มันขาวบางทีมันจะขาวเรื่อยๆมันยังไม่หนาเท่านี้อันนี้มันไรขาวมันเข้าทำลายจนมันหนาแล้วนะครับ มาดูอีกลูกหนึ่งนี่อันนี้ลูกเล็กๆอันนี้ผลอ่อนมันกินจนขาวหมดละ ประมาณนี้ถามว่าเอาเล็บขูดขูดได้ไหมก็เล็บขูดได้ แรกๆตอนที่มันกินใหม่ๆมันจะเป็นคราบขาวเลื่อๆแบบ ไม่หนาอย่างนี้อันนี้มันหนาแล้วนะครับถ้ากินใหม่ๆ อันนี้กินมาได้สักพักนึงแหละก็จะประมาณนี้ เนี่ยเอาเล็บขูดก็จะออกนะครับอันนี้เป็นลักษณะของไรขาว ไรขาวเนี่ยดุมากนะครับ ดุมากในช่วงที่ฝนตกประมาณนี้แหละฝนตกมีความชื้นสูงเยอะ อันนี้เป็นผลส้มโอที่ไปเก็บมาได้สักอาทิตย์กว่าๆละแล้วถัดมานะครับพอดีก่อนหน้านี้มีคนสอบถามมาเยอะ แล้วก็เพิ่งมีทำคลิปออกไปแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูเกี่ยวกับเรื่องอาการขาดโบรอนของไม้ผลบางชนิดทีนี้เอามาให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นผลส้มโอ สังเกตผลส้มโอดีๆนะครับมันจะเป็นแบบลักษณะ ตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมครับ บิดบิดเบี้ยวเลี้ยวเล็กๆเนี่ยเป็นปุ่มเป็นปมครับมันเป็นไม่ใช่เป็นปมอ่ะเขาเรียกเป็นตะปุ่มตะป่ำขรุขระผลลักษณะแบบนี้หรือถ้าเราไปเทียบกับฝรั่งฝรั่งที่ทรงปกติมันไม่ใช่แบบนี้นะ แล้วมันมีอาการแบบนี้นั่นแหละเป็นอาการขาดโบรอนเนี่ยของผลไม้ที่ เป็นลักษณะอาการขาดโบรอนก็จะประมาณนี้เลย นี่ตัวอย่างมาให้ดูยาไรขาวมีอะไรบ้างก็จำได้ไม่หมดยาไรขาวก็จะมีอยู่หลายกลุ่มนะเดี๋ยวไล่กลุ่มให้นะครับยาที่ใช้ได้กลุ่มแรกก่อนนะกลุ่มหนึ่ง ถ้าเป็นไรขาวตัวที่ใช้ได้ก็จะมีตัวกลุ่ม 1B ไตรอะโซฟอสเนี่ยใช้ได้เป็นยาที่เด่นเกี่ยวกับไรขาวโดยเฉพาะ 2 กลุ่ม 2B 2B ก็คือฟิโพนิลได้ไรขาวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่แนะนำยาไปว่ากำจัดเพลี้ยไฟถ้าคุณฉีดตัวฟิโพนิลคุณก็จะได้ไรขาวไปด้วยนะครับกลุ่ม 3 ไม่พูดถึงนะครับ มันมียากลุ่ม 3 บางตัวเนาะที่ใช้กับไรขาวได้ แต่ว่ายากลุ่ม 3 ส่วนใหญ่มันมักจะมีปัญหาเรื่องการระบาดเพิ่มกับแมลงชนิดอื่นๆ หรือบางทีถ้าเป็นช่วงที่เราฉีดไรขาวเผอิญมันอาจจะมีเพลี้ยตัวอื่นอยู่ด้วยแล้วเพลี้ยตัวอื่นมันจะระบาดเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นยากลุ่ม 3 จะไม่พูดถึงมันนะครับ ถัดมาจะเป็นยากลุ่ม 10เนี่ยที่เป็นตัวเฮกซี่ไทอะซ็อกเนี่ยบอกตรงๆว่าในเอกสารวิชาการส่วนใหญ่เขาจะระบุแค่กลุ่มไรแดงหรือไรแมงมุมเท่านั้นนะครับ พวกไรขาวไรสนิมไรสี่ขาไรกำมะหยี่อะไรพวกนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต่อให้เป็นไรแดงหรือไรแมงมุมเนี่ยยากลุ่ม 10 ตัวเฮกซี่ไทอะซ็อกเนี่ยก็ประสิทธิภาพนะผมว่ามันยับยั้งการลอกคราบของไรไม่ทัน มันเหมาะกับเอาไว้เป็นตัวผสมหรือตัวบวกเฉยๆไม่ได้เป็นตัวหลักในการป้องกันกำจัดยาตัวกลุ่ม 10อะครับ ถัดมากลุ่ม 12ครับกลุ่ม 12 จะมี 12A 12B แล้วก็ 12C 12C ก็คือตัวโพพาไกนะครับอันนี้ก็พยายามถ้าจะใช้ก็ใช้พ่นแบบเดี่ยวๆนะครับอย่าพยายามผสมยาตัวอื่นหรือยาที่เป็นยาน้ำมัน เป็นพวก petroleum oil white oil กำมะถัน copper อะไรเงี้ยอย่าไปผสมนะครับพวกโพพาไกแต่อีก 2 ตัวเนี่ยที่ไม่มีข้อจำกัดพวกนี้ก็จะเป็นตัว 12B คือเฟนบูทาตินออกไซด์แล้วก็ 12A เป็นตัวไดอะเฟนไทยูรอนที่เคยบอกไปตัวนี้ไคโน นะครับ 12 กลุ่ม 12A ไคโนไดอะเฟนไทยูรอนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคใช้ได้นะครับนี่ลองแล้วฉีดไรขาวลองแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่เริ่มไปใช้เขาก็เห็นประสิทธิภาพแล้วว่ามันโอเคมันไม่ได้แค่ไรอย่างเดียวนะไอตัวไคโน คืออย่างตัวเฟนบูทาตินออกไซด์กับตัวโพพาไกเนี่ยมันเน้นไปทางไรแต่ว่าตัวไดอะเฟนไทยูรอนหรือตัวไคโนเนี่ยมันได้ทั้งไรแดงไรขาวเนี่ยมันได้หมดไรสนิมเนี่ยมันได้หมดเพี้ยไฟได้พวกด้วงตัวเล็กๆได้หนอนได้อย่างเงี้ยมันเป็นยาที่ค่อนข้างกว้างพวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยหอยเพี้ยแป้งก็ได้เหมือนกันนะครับรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะแมลงหวี่ขาวก็ได้ด้วยเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้ถัดมายาไรอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะสำหรับไรขาวนะครับก็คือกลุ่ม 13 คอฟีนาเพอร์คอฟีนาเพอร์น่ะได้ไรแดงแน่ๆแต่ว่าไรขาวเนี่ยไม่ชัวร์นะครับถัดมาก็จะเป็นกลุ่ม 19 19 นี่จะเป็นตัวอะมิทาสนะครับเนี่ยใช้ได้ กลุ่ม 20 ไบฟีนาเซตเนี่ยใช้ได้ตัวนี้ยังใช้อัตราต่ำอยู่นะครับสำหรับตัวไบฟีนาเซต อัตราจะอยู่ประมาณสัก100ถึง150 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร กลุ่ม 21 เนี่ยมันจะมี 21A ซึ่งเราจะรู้จักกันทุกคนจะคุ้นชินก็คือตัวไพริดาเบนนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเฟนไพล็อกซิเมตก็คือตัวชื่อการค้าดังๆก็คือออทุสนะครับ มีตัวทีบูเฟนไพเลตพวกนี้นะครับใช้ได้แล้วก็ฟีนาซาควิดนี่ก็เป็นยากลุ่ม 21 นะครับทีนี้ถ้าเราจะใช้ยากลุ่ม 21 มันมียาหลายๆตัวเนาะมีทั้งฟีนาซาควิดมีเฟนไพล็อกซิเมตมีไพริดาเบนมีทีบูเฟนไพเลตเลือกใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่ง สมมติรอบนี้เราฉีดยาอะไรเป็นตัวทีบูเฟนไพเลตรอบหน้าควรจะไปใช้ยากลุ่มอื่นเลยนะครับไม่ควรจะไปสลับเป็นไพริดาเบนไปเป็นเฟนไพล็อกซิเมตอะไรเงี้ยไม่สมควรนะครับ กลุ่ม 21 เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า 21B เขาเรียกว่าโลติโนน เมื่อก่อนประเทศไทยมีขายปัจจุบันไม่มีขายแล้วโลติโนนนี่มันจะเป็นพวกสารสกัดจากหางไหลมาจากพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้พวกหางไหลนะครับแล้วก็มากลุ่ม 23 ก็จะเป็นพวกสไปโรมิซิเฟนสไปโรไดโคเฟนนะครับตัวสไปโรไดโคเฟนนี่ก็จะเป็นตัวที่เอาเข้ามาขายในประเทศไทยตัวล่าสุดนะครับทีนี้กลุ่ม 23A มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มีจำหน่ายขายในบ้านเราคือตัวสไปโรเตตาแมตตัวนี้จะไม่เด่นไรนะครับ ไม่เด่นกับไร ถัดมามันจะเป็นตัวกลุ่ม 25A 25A เนี่ยตัวแรกที่นำเข้ามาขายในไทยก็คือตัวไซฟูมีโทเฟนนะครับล่าสุดประมาณปีหรือ 2 ปีมันก็จะมีตัวไซอีโนไพลาเฟนนำเข้ามาจำหน่าย 2 ตัวนี้อัตรายายังต่ำอยู่นะ ถ้าโซนไหนใช้ตัวไซฟูมีโทเฟนมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะต้องปรับอัตราไซฟูมีโทเฟนหรือ ไซอีโนไพลาเฟนเนี่ยขึ้นไปอัตราประมาณสัก 150-200 ซีซีได้แล้วนะครับเพราะว่าพวกกลุ่ม 23 กลุ่ม 25 เนี่ยพวกนี้มันดื้อเร็ว แมลงมันดื้อเร็วไรมันดื้อเร็วนะครับ โอเคเนี่ยไล่ยากลุ่มไรให้หมดแล้วประมาณนี้ อัตรายาเนี่ยผมมีบอกแนะนำอัตรายาคร่าวๆอยู่ในเว็บไซต์มาร์ดูใบนะครับไป search ดูได้พิมพ์ไปคำว่าไรสนิมส้มไปดูได้ในไรสนิมส้มนะครับจะมีบอกรายชื่อยาไรเปอร์เซ็นต์ยาแล้วก็อัตราแนะนำเบื้องต้นให้ก็ไปเลือกใช้ตรงนั้นสำหรับยาไรเนี่ยสมมติ รอบนี้เราพ่นครั้งที่หนึ่งรอบถัดไปเปลี่ยนกลุ่มได้เลยนะครับเพราะว่าไรเนี่ยวงจรชีวิตมันสั้น